ในครั้งนี้เนี่ย ก็จะพาไปดู
เด็ก
เด็ก
สัตว์ขอนแก่นเราที่อยู่ 2,986 ไร่นะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 โซนนะโซนสูง
ๆเฮ้ยดูตัวอะไรนะเร็ว
โซนการศึกษาแล้วก็โซนการชมสัตว์นะครับ ของเราวันนี้จะอยู่ที่ 500 กว่าไร่นะครับ ของอยู่ 2 ลูก
มีเนสด้วย
ซ้ายมือตรงนี้นกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก
อะไร
ตัวสีส้มอมชมพูตัวนี้นะครับ จะเป็นฟลามิงโก้
โอ้ยดู
คาริเบียน ตัวสีขาวฟลามิงโก้ใหญ่ นกพวกนี้นะครับ ถ้าถูกคู่กันระหว่างหัวจนถึงต้นคอจะเป็นรูปหัวใจทันทีเลยนะครับ
ตัวของจริง
เพราะว่าเขาเป็นนกแห่งความรัก
อันนี้ดูอะไรกันป๊าป๊า
ดูหมู
งูหมีครับหมี
เอาแนวไหนหมีอยู่ตรงไหนลูก
ไม่อยู่ตรงนู้น
หมีลงมาดูแล้วเห็นไหมน่ะเห็นไหมน้อง มาจากตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมสีดำๆมาแล้ว บายบายหมีหน่อย
บ๊ายบาย มันจะทำอะไร
หมีก็มาโชว์แนวกับน้องไง
โอ้โหหมีใหญ่
โอ้น่ารักมาก
<laughs>
<laughs>
เป็น ไม่ทัน
จ้ะ
เฮ้ย
โอ้โหมียืน
ไม่ยืน
น่ารักไหม
หมียืนได้
อีกตัวหนึ่งนอนหลับน่ะ
หมีหมี
อย่าเลยโอ้ ห้ามปีน ดูดีๆเข้าไปดูสิเอาเดินเข้าไปดูสิครับ น้องมา
นะครับ ไปทำเมื่อกี้อีกเจอหนึ่งมันกินน้ำอยู่
จ้ะ ครับนกเยอะมากเลยทุกคน
อย่าเข้าไปใกล้นะอย่ามันกัดนะครับ
เอาครับกับทางไม่ได้เหรอ
อันนี้เป็นอาณาจักรนก
เราก็
เป็นน้ำได้ด้วยเหรอ
นี่มีนกอยู่ข้างบน
อะไร อันนี้อะไร
<laughs> เฮ้ยไก่เหรอน้อง
แม่ครับไม่เจอนกขี้ฟ้า
นี่น้องมาดูนกแล้วนี่นกอยู่เป็นคู่เลย
ไม่เจอนกขี้ฟ้าน่ะ
เจนกแก้วด้วย
ไม่เจอนกแก้ว ไม่เจออยู่นี่ด้วย
โอ้เท่
เจอแรด
อันนี้ของ
แรด
จริงเหรอ
ใช่
ของจริงครับน่ะหางมันกระดิกด้วยนะ ตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ปีนรู้ไหม
ไม่ปีน
ลิงตัวนี้ลิงที่มันหน้ามีขนเยอะๆป่ะ
ใช่ใช่
กับลิงเดียวหันมาด้วย
โอเคยิ้มหนึ่งสองสาม อย่าไปใกล้นะ
บีเวอร์บีเวอร์
อันนี้แม่กับลูกกินหญ้าเห็นไหมดูมันกินนะ อันนี้ตัวลูกอันนี้ตัวแม่ มันคือตัวอะไรนะ หนูยักษ์
อ๋อมันเหมือนหนูจริงด้วย
ดูมันลงน้ำ
ว่าอยู่ชื่อมัน
อุ้ยมันว่ายน้ำ
ไป
คาปิบาร่านี่นะ
ไอ้พระเมื่อกี้มันลงน้ำ
ใช่ครับป่ะ
ไป
<laughs> เห็นไหม
เห็น คนเหมือนแต่ว่าเหมือนช้างเลย
มันไม่กวาดเลย
เสือ
<laughs> โอ้น้องตัวใหญ่มากเลย <laughs>
ตรงนี้มันบังหน้ามันเนี่ย
อันนี้ก็จะให้อาหารสิงโต เอาเนี่ยมาหมุนแล้วมาหมุนไหม เอาเนี่ยมาหมุนแล้วใครจะให้อาหารสิงโตหมุนขึ้นหมุนขึ้นดูนะเนื้อมันจะไปหาสิงโตแล้วนะ หมุนขึ้น โอเคเอาเนี่ยหมุนเลยครับหมุนเลย โอเคหมุนเลย เดี๋ยวนะจะไปสิงโตรอกิน สิงโตรอกินแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้หมุนแล้วสิงโตจะกินแล้วนะนะนะ โอ้ยกินแล้ว เย้
มาทำไม่เชื่อด้วย
สิงโตทั้งสองเลยลูก
มาทำเมื่อกี้เราเห็นเสือด้วย
เหรอ
ที่รักเขาอยากให้ลูกถ่ายรูปแบบนี้น่ะ
เอาแนวเข้าไปเลย เข้าไปเลย
เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยครับ
ไปถ่ายรูปแล้วชอบไหมชอบไหมอุ้ยอุ้ย เออสิงโตเล่นกับน้องกับโอเนลเหรอลูก เขาออกมาไม่ได้หรอกเขาอยู่กระจกอยู่ลูก
อะไร
ไปวันนี้เอาพอแล้วเหรอลูก
มาแล้ว เสือ
เราเจอเสือครับนี่ทางนี้เลย อุ้ยเสือมา เสือ
ตะกี้น่ะ
จับมือจับมือเดี๋ยวกลัวมันตกไปหาจระเข้
ไปขึ้นไปดูข้างบนกันแล้ว
กลัวไหมเดี๋ยวกลัวจระเข้ไหม ถ่ายเรียวอ่ะ
เพื่อนแต่หนู
นะคะ
ฮิปโป พี่ปอ พี่ปอ
อุ้ยน้องมาแล้ว
อีปอ
ใช่
เขาเริ่มนั่งนี่
<laughs>
เนี่ย เฮ้ยว่ากันแม่กำลังสวยเหรอ
นี่อย่าปีน
ฮิปโปยักษ์ ยาวเนี่ยอย่าปีน
มันไม่เห็นเลยเนี่ย
โชว์ให้เด็กๆดู ไหนตัวไหนจะลงน้ำอีกไหมลงมาเลย
มาเลยเจอ
จุ๋มจุ๋มนี่ตัวนี้มันจะลงมา
ตัวนี้มันจะลง
<laughs>
สติกเกอร์
นู่นว่ายไปนู่นแล้วมาทางนี้
ทางนี้เหรอ
นี่มาทางนี้ละ โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก นี่ นี่ของจริง
จะไปค้อนนะ
ของป่าเนี่ย จะเป็นเทศกาลแรกก็จะมีน้ำเงียบยาวหน่อยนะครับ2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้ยอยู่ในปากตัวอะไรน่ะ <laughs> อยู่ในปากฮิปโปเหรอ
ทำท่ามือ
อย่าปีน
ระวังตกนะ
อ๋อนับไว้เหรอ
เอาเลย
โอ้ย จู่โจมได้น่ากลัวมาก
มันวิ่งมาโชว์วิ่งมาโชว์
ต้นลายอะไร
ต้นดอกนะครับ
ค่ะ ไป เบลโอ อันนี้ครับ
จับดูนะครับรวมเขานะ เฉพาะตัวผู้นะครับ ตัวเมียจะมีเขานะครับ เป็นกวางชิก้านะครับ ตัวผู้ไม่มีเขานะครับ
วางซิก้า
นี่มีเขาเห็นไหมมีเขาด้วยเห็นไหม
จะปล่อย เฉพาะตัวผู้ออกมานะครับ
โอ้ยตัวเองสวย
เป็นอันตรายนะครับ ขวามือจะเป็นกวางดาวนะครับ กวางดาวนี่สี
บ๊ายบาย
ครับ
โอ้ยเป็นนก
โอ้เนี่ยดูมีนกสีดำมาอยู่
อ๋ออีกาเหรอ
อ๋อเหรอ
อันคอยล่าไอคอยดูอันลาด
เดี๋ยวดู เฮ้ยมองแล้วมองแล้วอ๋อ
แต่ตัวนี้ใกล้ชิดไม่ได้นะครับ
แล้วก็จอกให้เหลียวมองเลย
ฟัน เยีย นี่ละ
ให้ละ ให้แล้ว โอ้ยลิ้นยาวมาก น้องขยับไปลูกขยับไป <laughs> จิ้มเอาจิ้มเอา อ่า อืม
เอาอีก
อีกไปจิ้มมาลูกไปจิ้มมา
เอาใกล้อีกเอาใกล้อีก
ขยับเข้าไปใกล้อีกครับไม่ต้องกลัวมา ตัวเล็กมันไม่ถึงอ่ะให้ตัวเล็กด้วยนี่ครับ เอาเนี่ยเอากล้วย
เอากล้วยสิ จับแน่นนะจับไม้แน่นนะ
ขยับมาเลยลูกมาตรงนี้เลยน่ะ โอเค น้องมาให้ตัวนี้หน่อยลูกน้องเอามาให้ตัวนี้หน่อยโอเคเอา มาจิ้มมา ป้อนให้ตัวน้องหน่อย
ระวังมันเลียหัวนะเด็กระวังมันเลียหัวลูก
โอเค ไปเอามาให้น้องตัวเล็กด้วย
อ่าเอาใช่ เอาพี่ยังไปอีกลูก น้องเลโอ ว้าว เอาเร็วไหน อ่ะให้ช้างให้ช้างอ่ะ เอาไปอีกนิดนึง โอเค ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย ตัวนู้นด้วย ตัวนู้นตัวนู้น ตัวนู้นอะไร ระวังระวัง ระวังนะเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวเสาร์กินเนื้อนะ วันนี้ กลัวไหมเนี่ย ทีเล็กมันชื่อทีเล็ก น้องบอกน้องไม่กลัวนะเดี๋ยวเสาร์ กินตับมันเลยกินตับน้องเลย <laughs> กินตับใครครับให้กินตับใครครับ
ให้จับมันแม่
อ๋อเหรอ อยากป้อนอาหารสัตว์ตัวไหนวันนี้ ป้อนอาหารสัตว์อีกเหรอ
ใช่
เอ้า หมดหรือยังเนี่ยสัตว์เนี่ยฮะ
มันยังไม่หมด
โหล
มันยังไม่หมด
เราไปดูสิ ไป